รัฐบาลอินโดนีเซียเตรียมส่งแรงงานแม่บ้านไปทำงานยังประเทศมาเลเซียอีกครั้ง หลังจากได้ออกกฎห้ามชาวอินโดนีเซียไปทำงานแม่บ้านในมาเลเซียนานกว่า 2 ปี เนื่องจากพบว่ากฎหมายคุ้มครองแรงงานในมาเลเซียไม่ได้มาตรฐาน และเกิดกรณีแม่บ้านชาวอินโดนีเซียถูกล่วงละเมิดทางเพศ และละเมิดสิทธิมนุษยชนหลายครั้ง อย่างไรก็ตามความตึงเครียดระหว่างรัฐบาลทั้งสองประเทศเกี่ยวกับประเด็นด้านแรงงานยังคงมีอยู่ โดยทางการมาเลเซียยื่นข้อจำกัดในการทำงานของแม่บ้าน ซึ่งนายนาจีบราซักโจมตีว่าเป็นเงื่อนไขที่ไม่สมเหตุสมผล ทั้งนี้ อินโดนีเซียเป็นหนึ่งในประเทศที่ส่งออกแรงงานไปยังต่างประเทศมากที่สุดในโลก โดยส่วนใหญ่เป็นแรงงานในครัวเรือน โดยเฉพาะอาชีพแม่บ้านและพี่เลี้ยงเด็ก ซึ่งอาชีพดังกล่าวมักประสบปัญหาการถูกล่วงละเมิดโดยนายจ้าง จนทำให้รัฐบาลอินโดนีเซียต้องยกเลิกการส่งแรงงานแม่บ้านไปยังประเทศต่างๆ ที่มีปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนลูกจ้างแล้วถึง 2 ประเทศ ได้แก่มาเลเซียและซาอุดีอาระเบีย ผู้แทนลาวและสหรัฐได้ลงนามในข้อตกลงระหว่างการร่วมประชุมองค์การการค้าโลกหรือ WTO ที่นครเจนีวา สวิตเซอร์แลนด์ โดยสหรัฐตกลงที่จะสนับสนุนการยื่นขอสมัครเป็นสมาชิก WTO ของลาว ในขณะที่สมาชิก WTO อีก 18 ประเทศ จากทั้งหมด 70 ประเทศที่เข้าร่วมการประชุม ก็ลงมติสนับสนุนให้รับลาวเข้าเป็นสมาชิกเช่นกัน โดยผู้แทนรัฐบาลลาวเปิดเผยว่าในขณะนี้ลาวต้องการเสียงสนับสนุนจากยูเครนอีกเพียงประเทศเดียว และคาดว่าจะสามารถเข้าเป็นสมาชิก WTO ได้สำเร็จภายในปีนี้ อย่างไรก็ตามภาคเอกชนในลาวหลายรายยังแสดงความกังวลว่าหากลาวเข้าเป็นสมาชิก WTO จะทำให้มีการเปิดเสรีให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศมากขึ้น ซึ่งอาจส่งผลกระทบอย่างหนักต่อธุรกิจท้องถิ่นที่ไม่มีศักยภาพในการแข่งขันกับตลาดโลก นางองซานซูจีผู้นำพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ NLD นำลูกพรรคลงหาเสียงในพื้นที่เมืองเทียนนี ภาคเหนือของรัฐฉาน โดยในระหว่างการปราศัยหาเสียงในครั้งนี้ นางซูจีได้เสนอว่ากองทัพพม่าสามารถมีบทบาทในการส่งเสริมประชาธิปไตยในประเทศได้ โดยใช้กำลังในการสร้างเสถียรภาพและความมั่นคงในช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญของประเทศ เช่นในเวลานี้พร้อมกับเรียกร้องให้ชาวไทยใหญ่ โดยเฉพาะอดีตนักโทษการเมืองเปิดใจให้กว้าง และไม่มองทหารในแง่ลบ การหาเสียงดังกล่าวมีขึ้นเพียง 2 สัปดาห์ก่อนการเลือกตั้งซ่อมครั้งสำคัญของพม่า ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 1 เมษายนนี้ โดยมีจำนวนสมาชิกรัฐสภาว่างอยู่ถึง 48 ตำแหน่ง